นะไม่ว่าจะเป็น ซี ที เอ็กซ์ ไม่ว่าจะเป็นภรรยาของสมศักดิ์คดีต่างๆหลุดหมดละ นะทำให้เขาเนี่ยพร้อมจะไปไหนก็ได้ นะครับเกมนี้ เกิดขึ้นเพราะอะไรในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเกิดขึ้นเพราะพลังประชารัฐไม่สามารถที่จะคุมกระแสของตัวเองได้พอคุมกระแสของตัวเองไม่ได้ไม่สามารถเลี้ยงกระแสของตัวเองได้ไม่สามารถปรับกระแสของตัวเองได้ทั้งที่ทำง่ายยิ่งกว่าพรรค เพื่อไทย นะครับที่มีคดีความโดนคดีติดคุกติดตาราง นายกรัฐมนตรีหนีออกประเทศรัฐมนตรีติดคุกติดตารางทำง่ายมากกว่ามันสะท้อนถึงวิชั่นหรือวิสัยทัศน์ของกรรมการบริหารพรรคและผู้นำของพรรคว่า ขาดวิสัยทัศน์ทำให้สถานการณ์ของพรรคกำลังเข้าสู่สภาวะที่ ตกต่ำลง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์ม ของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องของกลุ่มสามมิตรนะครับที่เคยร่วมกับทักษิณชินวัตรคราวนี้มาอยู่พลังประชารัฐ นะครับตอนนี้มีอาการนะแบะท่าที่จะแปรพรรคชัดเจนขึ้น
ลุงป้อมชอบทำกับข้าว
ชอบชอบชอบ
ลุงป้อมบอกผัดซีอิ๊วอร่อยทำผัดซีอิ๊วอร่อยใช่ไหมคะ
ก็ลองทานยังอ่ะ
ก่อนหน้านี้ ยังไม่เคยเลย
เขาบอกให้ไปทานแล้วไม่ทานเนี่ย
ลุงป้อมเมื่อกี้เหมือนน้องนักเรียนอะค่ะ เอาภาพวาดมาให้เห็นแล้วสวยไหมคะ น้องเป็น เอฟ ซีมานานแล้ว
สวยดีเพิ่มวาดดีเลย สวยเหมือนเจี๊ยบเลย
เขาใช้เวลาแค่สอง
นี้มัน มันผ่านเส้นแบ่งเวลา ตอนนั้นนะมีเส้นแบ่งเวลาคือวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ไปครั้งหนึ่งแล้ว ถ้าไม่มีการยุบสภานะมันก็คง เอ่อต้องต้องเดินไปตามกฎหมายรัฐธรรมนูญก็คือหมายความว่ามันก็ย้ายพรรคอะไรกันไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้ามีการยุบสภาหรือก็มันเป็นเรื่องของ อนาคตที่มันจะต้องว่ากันไปแต่ผมก็บอกแล้วว่าผม คุณสุริยะเนี่ย ก็ตัดสินใจร่วมกันนะครับ จะเป็นยังไงก็ไปร่วมกัน
มีแนวโน้มว่าจะไปพรรคเพื่อไทยหรือว่ายังอยู่พลังประชารัฐครับ
เอ่อ ตรงนี้เนี่ยแหละ มันพูดไม่ได้นะพูดพูดไม่ได้มันเวลานี้แหละนะพูดไม่ได้เพราะว่า มันยังไม่ถึงเวลาที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของเวลาที่จะทำให้ มัน มันมีเส้นแบ่งเวลาใหม่นะครับมันต้องดู ว่าเขา มียุบสภาหรือไม่อย่างไร
รัฐบาลนะนายสมศักดิ์เทพสุทินฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐได้ให้สัมภาษณ์ถึงความชัดเจนของกลุ่มสามมิตรว่า ได้มอบให้นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมในฐานะรองหัวหน้าพรรคเป็นผู้ดำเนินการ นะครับท่ามกลางเสียงดังว่าตน ได้ตะโกนไปแล้วเมื่อสัปดาห์หน้าจะมีความชัดเจนหรือไม่นะนายสมศักดิ์กล่าวว่าจากนายที่สุรินายสุริยะ นะครับบอกว่าระยะเวลาการยุบสภาจากที่เหลือสิบวันคงตัดสินใจ อะไรกันได้แล้วขอให้ถามนายสุริยะ ยกให้ท่านเลยไปไหนก็ไปด้วยกัน นะครับเมื่อถามถึงโอกาสที่จะย้ายพรรคมีมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้ยังลังเลอะไรอยู่ นะครับสมศักดิ์ก็เล่าว่า ลังเลหรือไม่ลังเลคงไม่ใช่แต่เราต้องรับผิดชอบ ในตำแหน่งหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม มีงานอะไรที่ค้างๆต้องทำให้เสร็จเช่นการผลักดันกฎหมายอุ้มหายที่ตอนนี้หมดหน้าที่การทำงานแล้วไปไหนมาไหนได้ หรือ ไป ไม่ได้ก็จบแล้วนะครับ เมื่อถามว่าจะลาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนายกรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคหรือไม่สมศักดิ์กล่าวว่ายังไม่ถึงเวลา นะครับเมื่อถามว่าสมาชิกกลุ่มสามมิตรจะฝากเลี้ยง ให้พรรคพลังประชารัฐต่อไปหรือไม่สมศักดิ์บอกว่าสมาชิกในกลุ่มเป็นผู้ใหญ่กันหมด บางคนย้ายไปอยู่บ้านใหม่แต่มีข่าวย้ายกลับมาเยอะตอนนี้การเมืองช่วงวันเวลาสุดท้ายจะมาถึงนะครับ คนที่ย้ายเป็นกลุ่มก้อนดูแล้วนะครับ บรรยากาศคงไม่ค่อยสบายใจจากเรื่องทั่วไปที่เกิดขึ้นการเมืองมันไปเร็วบางทีไปแล้ว มันไม่ได้ คนคิดจะกลับก็กลับไม่ได้เพราะ เต็มแต่จะขยับอย่างไรเพื่อให้อยู่ได้มันเป็นแบบนั้น นะครับเมื่อถามหลังจากการเลือกตั้งกลุ่มสามมิตรจะย้ายไปอยู่พรรคต่างๆจะกลับมารวมกันเหมือนเดิม นะครับหรือไม่ สมศักดิ์ตอบว่าต้องดูบรรยากาศตอนนั้นการจัดตั้งรัฐบาลยังอีกนานนะครับหากมีโอกาสอยู่ตรงนั้นจะได้ ช่วยผู้คนได้ ซึ่ง การรู้จัก คนกลุ่มนี้นะครับจะทำให้ การพูดคุยกันได้ง่ายขึ้นผู้สื่อข่าวถามว่ารัฐบาล ยอมดีกว่าเป็นฝ่ายค้านหรือไม่สมศักดิ์บอกว่าถูกต้องเพราะทุกคนต้องการเป็นรัฐบาล เมื่อเป็นไม่ได้ก็ต้องไปตามอุดมการณ์แต่ผมถนัดเป็นรัฐบาลมากกว่าเป็นฝ่ายค้าน เมื่อถามว่าพรรคที่จะย้ายไปมั่นใจหรือไม่ จะได้เป็นรัฐบาลสมศักดิ์หัวเราะ พร้อมตอบรับว่าตอบไม่ได้ว่าจะได้เป็นรัฐบาลหรือไม่แต่ ต้องบอกว่าตนไม่ยอมเป็นฝ่ายค้านในขณะที่ เป็นสส ในเชิงงานวิเคราะห์กลุ่มสามมิตรก็เริ่มแบะท่าโดยเฉพาะสมศักดิ์เทพสุทินเริ่มแบะท่าที่จะไปที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นกลุ่มสามมิตรก็ปฏิเสธมาโดยตลอดนะครับ ว่าจะไม่ย้ายยังคงจะอยู่พลังประชารัฐต่อไป แต่กระแส นะครับของพรรคภูมิใจไทยแต่กระแสของพรรครวมไทยนะครับแล้วก็กระแสของเพื่อไทย ในขณะที่พลังประชารัฐกระแสตกต่ำลง ทำให้กลุ่มสามมิตรที่มาจากเพื่อไทย นะครับ ปรากฏว่ากำลังแตกกระซ่านกระเซ็นพลังประชารัฐคะแนนนิยมก็กำลังต่ำอย่างต่อเนื่อง ในเชิงงานสังเคราะห์ยังมีเวลาไหมยังมีเวลานะครับตอนนี้พลังประชารัฐต้องยอมรับนะครับว่าคะแนนนิยมนั้นตกต่ำลง นะครับหลัก ที่พรรคทำอยู่นั้นทำไม่ถูกนะครับคะแนนนิยมตกต่ำลงอย่างต่อเนื่องอย่างที่ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ด้วยความปรารถนาดี นะครับเราพรรคไม่ได้ปรับเรื่องของวิชั่นให้ชัดเจนปรับแล้วแต่ไม่โดนใจประชาชน นะครับโดยเฉพาะเรื่องของวิสัยทัศน์ และภารกิจต่างๆยังคงใช้ภารกิจเดิมๆรูปแบบเดิมๆที่ไม่โดนใจ นะครับไม่แหลมคม ไม่สามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและเกิดความเชื่อมั่นได้ จึงส่งผลให้ พอมีการยุบสภาก่อนครบวาระนะฮะอย่างที่ผมเรียนเนี่ย มันต้องศึกษาระหว่างคนออกและศึกษาระหว่างคนเข้าไม่ว่าจะเป็นรวมไทยไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐเป็นสำคัญเนี่ยจะต้องดูทั้งคนเข้าคนออกตอนนี้ พอจะยุบสภา ก่อนครบวาระนะ นักการเมืองก็เริ่มเห็นผู้บริหารก็เริ่มเห็นว่าเออครบวาระนั่นหมายความว่าจะมีเวลา เหลืออีก นะครับอย่างน้อย สิบห้าถึงสามสิบ วัน นะครับที่จะทำการย้ายพรรคทำให้เกิดปฏิกิริยาแบบนี้ขึ้น นะครับอย่างไรก็ตามกลุ่มสามมิตรเคยมีคดีมาคดีเกือบทั้งหมด หลุดหมดละ นะไม่ว่าจะเป็น ซี ที เอ็กซ์ ไม่ว่าจะเป็นภรรยาของสมศักดิ์คดีต่างๆหลุดหมดละ นะทำให้เขาเนี่ยพร้อมจะไปไหนก็ได้ นะครับเกมนี้ เกิดขึ้นเพราะอะไรในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเกิดขึ้นเพราะพลังประชารัฐไม่สามารถที่จะคุมกระแสของตัวเองได้ พอคุมกระแสของตัวเองไม่ได้ไม่สามารถเลี้ยงกระแสของตัวเองได้ไม่สามารถปรับกระแสของตัวเองได้ทั้งที่ทำง่ายยิ่งกว่าพรรค เพื่อไทย นะครับที่มีคดีความโดนคดีติดคุกติดตาราง นายกรัฐมนตรีหนีออกประเทศรัฐมนตรีติดคุกติดตารางทำง่ายมากกว่า มันสะท้อนถึง vision หรือวิสัยทัศน์ของกรรมการบริหารพรรคและผู้นำของพรรคว่า ขาดวิสัยทัศน์ทำให้สถานการณ์ของพรรคกำลังเข้าสู่สภาวะที่ ตกต่ำลง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ที่นี้คือแหลมทองทรัพย์เนืองนองของเราเผ่าไทย ได้นาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชีวา ศาสนาดังฝนช่ำพุทธธรรมน้อมนำสุภา อีกองค์พระราชาขวัญชีวาฟ้าเบิกบานสุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน หากแม้นใครแฝงเข้าพ้องไทยเราก็คงแหลกลานอกตรมน่าสมสารสุขสรานมาลายไปสิ้น ต้องรักในเสรีสามัคคีรักแดนแผ่นดิน ตั้งใจหาทำกินทรัพย์ในดินฟ้าประทาน
ชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจ พาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการ หากใครหมายร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่พ้องเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหว วงแผ่นดิน สุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน ร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่พ้องเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดินสุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน สุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เราไทยไทยอย่าลุก
Kick.